สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้เป็นเครือข่ายของ TrueMove วันนี้มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถึง หนึ่งพัน Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่กดติดตามผมให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ซึ่งเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือก่อนสิ้นปีนะครับ แล้วก็มันก็ ถึง ก่อนเร็วพอสมควรนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมเดี๋ยวก็มีเป้าหมายใหม่ต่อนะครับผมทุกคน ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กดไลค์ให้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมผมลงให้ทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ห้าโมงเช้านะครับ ก็ติดตามทุกๆคลิปได้เลยนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ก็จะได้รับ แจ้งเตือนตามที่ผมลงเลยนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ควรมีตังค์ในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับ หรือว่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นซิมสำรองก็ได้นะครับ ผมเพื่อแบบ มันโดนหักเงินอะไรก็โอเคซิมสำรองที่เราไม่มีเงินก็จะไม่โดนนะครับ และอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือ ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ รหัสเน็ตฟรีทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม เราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับ ดอกจัน แปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ สิบห้ากิกใช้งานได้สูงสุด สามสิบ วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สิบห้ากิกใช้งานได้สูงสุด สามสิบ วันนะครับ ไปกันต่อที่รหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ดอกจัน เจ็ดหนึ่งหกสองสี่เหลี่ยมนะครับผม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ สิบกิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วันหรือว่า หนึ่ง สัปดาห์นะครับสำหรับตัวนี้ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเจ็ดหนึ่งหกสองสี่เหลี่ยม สิบกิกนะครับ ใช้งานได้สูงสุด เจ็ด วันหรือว่า หนึ่ง สัปดาห์นะครับผมสำหรับตัวที่สามนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผม ไปกันต่อที่ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันเจ็ดศูนย์ สามแปดสี่เหลี่ยม เอาขออภัยครับผม ดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจันเจ็ดศูนย์สามแปดดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันเจ็ดศูนย์สามแปดดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผม ต่อไปเป็นรหัสเน็ตฟรีตัวที่ ห้า นะครับ ดอกจันเจ็ดแปดเจ็ดนะครับผม ขอไปครับ <laughs> โอ้ งงละ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเก้าสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ แลกวันได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเลยนะครับผม ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งเก้า สี่เหลี่ยมนะครับ แลกวันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แล้วก็รหัสเน็ตฟรีตัวที่ หก นะครับผม ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ดอกจันแปดเจ็ดสองสี่สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สองกิกใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดเจ็ดสองสี่ สี่เหลี่ยมนะครับผม สำหรับตัวนี้ สองกิกใช้งานได้ สาม หนึ่งวันนะครับ ขออภัย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมพูดติดขัดหรือว่าพูด แบบ ไม่เป็นคำเยอะมากนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเบลอครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับ แล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผม กดตัวที่จะยกเลิกนะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับ ก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ วิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่าสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้านะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แค่นี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับ ก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม